สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจทุกๆเรื่องราวที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งและส่องพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ topic ของเราวันนี้เรามาดูซิว่าใครกำลังคิดเกี่ยวกับคุณเรื่องอนาคตการแต่งงานนะคะ กับสามภาพให้เลือกนะคะ ทำสมาธิให้นิ่งค่ะ โฟกัสที่ภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่สอง ภาพที่สาม เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรานะคะ วันนี้เรามาดูซิว่าใครกำลังคิดเกี่ยวกับคุณเรื่องการแต่งงานนะคะ เรื่องอนาคตการแต่งงานนะคะ เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อสารถึงคนกองที่หนึ่งค่ะ The Chariot ค่ะ คนแดนไกล คนทางไกล คนต่างชาติต่างภาษาของคุณหรือเปล่า ดูซิ มีความแตกต่างกันนะคะ แต่เดินหน้าไปในทิศทางเดียวกัน คุณกับเขาอาจจะเคยคุยกันเรื่องของการแต่งงานหรือเปล่านะนะคะ คนทางไกลคนนี้นะคะ เจ็ดดาบ เป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะคะ มีวิธีเข้าจีบคุณนะ คนคนนี้สิบไม้เท้าเป็นคนคิดมากค่ะ คิดเยอะ คิดหนัก มีภาระมากมายที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการนะคะ คนคนนี้ และเป็นคนที่เฉลียวฉลาดเก่งมีความสามารถนะคะ มีทริคในการดูใจ มีทริคในการทดสอบนะคะ ใจด้วย ถ้าเป็นต่างชาติมีเรื่องของการทดสอบใจอย่างแน่นอนเลยนะคะ สิบไม้เท้า คนคนนี้มีภาระหน้าที่เยอะแยะมากมาย เป็นคนคิดมาก เป็นคนจริงจัง เป็นคนคิดเยอะ แต่เป็นคนที่สู้อุปสรรคแล้วก็ลุยเช่นกัน ว้าวตัวตนของเขาออกมาแล้วค่ะ เป็น The Emperor นะคะ แปดดาบ ชัดเจนนะคะ เขาเป็น The Emperor ค่ะ เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมากก็ได้นะคะ หรือว่าอายุน้อยกว่าคุณมากๆ ก็จะมีความเป็น คนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ กว่าวัยของเขานะคะ เป็น The Emperor มีความเป็นผู้นำนะคะ ดูมีเสน่ห์ friendly ดูดีมีเสน่ห์ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ คนคนนี้นะคะ เขามีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงินสามารถ support คู่รักดูแลทุกคู่รักได้เป็นอย่างดีนะคะ และเป็นคนที่นิ่งมาก นิ่งมีความ มีความเป็นคนที่เข้าใจโลกได้ดีนะคะ เป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะคะ อย่างที่บอก ขี้หึงขี้หวง เป็นคนที่เผด็จการนะคะ เบาๆนะคะ ทุกคนเหมือนกับว่าชอบควบคุม ชอบให้คนรักอยู่ภายใต้อำนาจของตัวเองนะคะ คุณกับเขาคนนี้มีอุปสรรคกันแน่เลยนะคะ แปดดาบอุปสรรคในเรื่องของความสัมพันธ์ อุปสรรคในความห่างไกล เขามีความชัดเจนในตัวตนของตัวเอง ชอบคือชอบ ใช่คือใช่ แต่ก็จะนิ่งมากจริงๆ จะทำอะไรก็คือ ทำต่อไปให้เหมือนเดิมในทุกๆวันนะคะ คุณกับเขามีปัญหากันเกิดขึ้น เขาอะคุณอาจจะเขาคุณอาจจะเห็นเขาว่าเขานิ่งมาก หรือว่าเขาไม่ชัดเจน คุณอาจจะเดินจากเขามาก็ได้นะคะ เขายังคงยึดติดยึดมั่นอยากให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ ถึงขั้นอนาคตของการแต่งงานนะคะ เจ็ดดาบคือวางแผนจะหาวิธีกลยุทธ์กลยุทธ์ยังไงนะคะ ที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ สิบไม้เท้าคือการยื้อหรือว่าเดินต่อไป ทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน มันไปสู่ถึงขั้นแต่งงานนะคะ อนาคตของการแต่งงานนั่นเอง The Chariot มีความมุ่งมั่นและจริงจังมากๆ ที่จะจีบคุณไปให้ต่อให้ได้ เดินหน้าต่อไปให้ได้แม้จะเจออะไรก็ตามนะคะ ถึงแม้จะเจออุปสรรคไงก็ตาม ด้วยความที่ว่าเป็นตัวตน The Emperor ถ้าเขาอายุมากกว่าคุณมากๆ อาจจะเป็นการแต่งงานครั้งสุดท้ายของเขาก็ได้ค่ะ และก็เป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ ถึงเขาอาจจะไม่ได้เป็นมีความเป็นผู้นำขนาดนั้น เขาก็สามารถ support ดูแลคุณได้เช่นกันนะคะ และยิ่งเขาเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย ความเจ็บปวดเสียใจในอดีต หรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาก่อน ความสัมพันธ์ต่อไปจะต้องแบบ ใช้เวลาจริงๆ โฟกัสจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า คืออยากให้คนรักอยู่ อยู่ใกล้ๆเขาว่าอยากดูอยากแบบ คือเป็นคนที่เก็บรายละเอียดนะคะ ถึงแม้จะนิ่งๆขนาดนี้ก็ตามนะแล้วก็เป็นคนแบบว่า คือถ้าเขาอายุมากเขาคงยังคงมีเสน่ห์อยู่นะคะ เป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างแล้วก็ดูดีมีเสน่ห์นะคะ คนคนนี้นี่คือ ใครกำลังคิดเกี่ยวกับคุณเรื่องอนาคตการแต่งงานนะคะ คิดไว้แล้วก็นิ่งไว้ แล้วก็อยากที่จะทำทุกสิ่งอย่างให้มันไปต่อได้ การเดินหน้าเข้ามาจีบหรือว่าเข็น ยากแค่ไหนก็อยากที่จะทำสิ่งนั้นให้ไปต่อได้นั่นเองนะคะ คนกองที่หนึ่งก็ประมาณนี้นะคะ ก็ฟังไว้เป็นอะไรดีๆนะคะ ด้วยความที่เป็น The Emperor เข้าใจอะไรเยอะแยะมากมายในชีวิตแล้ว อาจจะเป็นการแต่งงานครั้งสุดท้ายของเขาก็ได้จริงๆนะคะ อยากเป็นโซเมทของคุณด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ คนกองที่หนึ่ง ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเราวันนี้มาดูซิว่าใครกำลังคิดเกี่ยวกับคุณเรื่องแต่งงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงาน มาแล้วนะคะทุกคน <laughs> หนึ่งใบเด้งออกมาเองนะคะ สามดาบ สามดาบ คือ คนคนนี้เป็นคนทำให้คุณเสียใจ เป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดแน่นอน หรือเป็นคนที่เขามีอดีตความรักความเจ็บปวดที่หนัก มาก่อนนะคะ เป็นคนมีแผลในใจมาก่อน มีอดีตความรักสามเศร้าที่หนักมากๆ เป็นหนึ่งเหรียญด้วยนะคะ หนึ่งเหรียญคือการ ก็รู้สึกว่าเป็นคนที่เป็นประเด็นจากคุณนี่แหละนะคะ ที่เขาคิดในเรื่องของอนาคตการแต่งงานระหว่างคุณกับเขา คนที่เป็นประเด็นกัน เขาอยากเข้ามาขอโทษ ขอโอกาส ขอพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าเป็นหนึ่งเหรียญ แล้วก็ justice คุณกับเขามีความไม่เท่าเทียมกัน นะคะ มี มี เรื่องของการยื้อแย่ง การเถียงกัน การไม่เข้าใจกัน เขาอยากประนีประนอมพูดคุยกับคุณ อยากขอโทษ ขอโอกาสนั้น อ่า Hermit คนที่คุณเดินจากเขามาหันหลังจากเขามา หรือว่าคุณกับเขาต่างคนต่างนิ่งกันไป ต่างเงียบกันไป สี่เหรียญคือความหวงหวง หึงหวงนะคะทุกคน หึงหวงและยังหวงแหนในเรื่องของความสัมพันธ์ ยังกักความสัมพันธ์ หรือว่าคนนี้เป็นคนขี้หึงขี้หวงก็ได้นะคะ แอบส่องแอบหวงคนอยู่ไกลๆ แม้ว่าคุณจะตัดจบจากเขามาแล้ว แม้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันจะผ่านมาแล้ว แต่เขาคอยยังหวงแหนและหึงหวงอยู่นะคะ หรือคนคนนี้เป็นคนขี้หึงขี้หวง Hermit เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ นะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบอยู่สันโดษโสดมานานนะคะ เป็นคนที่แบบอยู่คนเดียวได้ พึ่งพาตัวเองได้ ชอบอยู่คนเดียว มีพื้นที่ของ มีพื้นที่ของตัวเองในคนเดียว เพราะว่าเขาอาจจะผ่านอุปสรรคความรักเจ็บปวดมา มากๆ เหมือนกับว่า สันโดษโสดมานานนะคะ แบบนี้ก็เป็นได้ กลัวในเรื่องความ ความรักความเสียใจเช่นกันนะคะ หรือคนที่เป็นประเด็นจากคุณนี่แหละที่เขามีอดีตที่เจ็บปวดมากๆ ก็ ก็ได้นะคะ และแน่นอนหนึ่งเหรียญ ตอนแรกที่คุณอาจจะเจอเขา คุณอาจจะรู้สึกว่า รู้สึกถูกชะตาต้องตาต้องใจเหลือเกิน หรือว่ารู้สึกว่ามันเป็นโชคดีที่ได้เจอกับเขา แต่อยู่ๆมันอาจจะมีเรื่องราวทำให้รู้สึกว่า ต้องห่างกัน ต้องนิ่งกัน ต้องจบกันก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งเหรียญคือการเข้ามาขอโอกาส ขอโทษ ขอพัฒนาความสัมพันธ์ ให้ ให้ความสัมพันธ์นี้มันเดินหน้าต่อไปได้เป็นแบบจับต้องได้เป็นรูปธรรมจริงๆ คือเห็นเนื้อของความสัมพันธ์จริงๆที่เดินต่อไปได้ ความหวงแหน ความหึงหวง คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบมีความรู้ เป็นคนที่เก่ง มีไหวพริบปฏิภาณที่ดีนะคะ ชอบกักในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ ชอบกักคำพูด กักการกระทำไว้ อาจจะด้วยความที่ว่าเขาเคยเจ็บปวดเสียใจมาก่อน พอเขาได้เจอคุณแล้วเขาชอบคุณเขารักคุณ เขาอาจจะเดินความสัมพันธ์แบบกักกักไว้ คือแบบไม่แสดงออกให้ ให้มากไป เดี๋ยวกลัวคุณจะ เอ่อ เดี๋ยวกลัวคุณจะไปจากเขาหรือกลัวว่า คุณจะรู้ว่าเขาชอบแล้วคุณจะแบบว่าเหมือนกับ ดีใจเกินไปหรือว่าข่มเขาอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนกับว่าเขากลัวแล้วมีความคิดมากความวิตกกังวลนะคะ ประมาณนั้น หรือคนที่เป็นคู่กรณีกับคุณนี่แหละ คนที่มี ความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ ที่ทำให้คุณร้องไห้เจ็บปวดเสียใจก็ได้นะ คนคนนี้เขาคิดถึงเรื่องอนาคตการแต่งงานกับคุณนะคะ อยากประนีประนอมอยากพูดคุยอยากให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นความรักเป็นครอบครัว เป็นความสัมพันธ์ที่ดีอีกครั้ง ก็ได้แต่หึงหวงและหวงแหนคุณในใจละค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลย เพราะทั้งนี้ทั้งนั้นคุณอยู่กับการตัดสินใจของคุณ เพราะคุณอาจจะตัดจบกับเขามาด้วยความเสียใจต่างๆนานามากมาย ที่เขาทำให้คุณเจ็บปวดร้องไห้แล้วนะคะ ก็ เขาอาจจะรู้สึกว่า การที่ได้อยู่นิ่งๆคนเดียว นะคะ มันได้คิดทบทวนความรู้สึก การกระทำมันมันได้ตกผลึกนะคะ ต่างๆมากมายแล้ว ก็ยังคงอยากให้ความสัมพันธ์นี้ยังคงอยู่ ยังคงแบบอยากที่จะเข้ามาขอโทษก็ยังดี ขอโอกาสความสัมพันธ์ ขอโทษคุณ offer ดูแล บางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ เขาอาจจะยังไม่เคยได้ให้อะไรคุณเลยก็ได้นะคะ ยังไม่เคยได้ตอบแทนหรือว่าทำอะไรให้คุณเลยนะ คนกองที่สอง ก็ประมาณนี้นะคะ นี่คือใครกำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องคุณ ใครกำลังคิดเกี่ยวกับคุณเรื่องอนาคตการแต่งงานนะคะ มันเป็นได้ยากมากเลยนะคะ ถ้าคุณไม่ได้ให้อภัยหรือว่าอะไรเขานะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรานะคะ วันนี้เรามาดูซิว่า ใครกำลังคิดเกี่ยวกับคุณเรื่องอนาคตการแต่งงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานสื่อสารถึงคนกองที่สามค่ะ Strength ว้าว แน่นอนค่ะ รักคุณทั้งตัวและหัวใจ คิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ อยากแต่งงานกับคุณ คิดถึงคุณในเรื่องของอนาคต คนคนนั้นคือสิงโต เป็นเจ้าป่า มีความเป็นผู้นำ ดูเท่ ดูองอาจ ดูมีความอีโก้ มากๆเลยนะคะ ดูเป็นคนเก่ง ดูเป็นคนฉลาด friendly ดูดี มีเสน่ห์สุด แต่สุดท้ายแล้ว สยบอยู่ที่คุณเท่านั้นนะคะ ไปไหนจากคุณไม่ได้ คุณมีเสน่ห์ต่อใจเขามากๆนะคะ มากๆเลยคนคนนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเป็นอย่างไรต่อ เจ็ดไม้เท้า โอ้ คนคนนี้เป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ ดุดัน หนักแน่น เข้มแข็ง ไม่กลัวสิ่งใดด้วยนะคะ คนคนนี้กล้า กล้าพูด แล้วก็ เป็นคนที่ดื้อเงียบด้วย เป็นราชาเหรียญค่ะ ธาตุดิน ราชาเหรียญ เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยในตัวตนของตัวเองนะคะ อาจจะดู ไฟนะคะทุกคน มีความร่ำรวยในตัวตนของตัวเอง มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ อาจจะเป็นระดับผู้นำระดับผู้บริหารระดับ ซี อี โอ ก็ได้คนคนนี้ แต่ถ้าเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำขนาดนั้น เขาก็คือมีทุกอย่างในความอุดมสมบูรณ์ของตัวตนของตัวเอง สามารถ support ดูแลคู่รักได้เป็นอย่างดี มองความสัมพันธ์แบบจับต้องได้จริงๆนะคะ ถ้าใครที่เข้ามาแล้วรู้สึกเขายังไม่ เขายังไม่ได้พิสูจน์ว่าคนนั้นรักและชอบเขาจริงหรือเปล่าหรือใช้เวลา เขาอาจจะไม่เอาความรู้สึกของเขาไป ไปเสี่ยงต่อความเสียใจเจ็บปวดนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขา เขาคิดมาก เขามีความนิ่ง เขามีความ รักเดียวใจเดียว และมีความมั่นคงซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาชอบคือชอบใช่คือใช่ ไม่คือไม่นะคะ แล้วก็จะนิ่งอยู่แบบนั้น คือพูดอะไรแล้วคืออาจจะพูด พูดไม่ได้พูดซ้ำซากอะไรแบบนั้นนะคะทุกคน พูดแล้วก็คือพูดแล้วคือทำแบบนั้น พูดจริงทำจริง คือพูดแล้วก็คือไม่ได้พูดอะไรบ่อยๆ บอกว่าไม่คือไม่นะคะ อะไรแบบนั้นเนาะ เด็กถือถ้วย เขาคนนี้เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมากก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่อายุมากก็ยังคงเป็นคนที่แต่งตัวทันสมัย ดูหรือว่าอ่อนกว่าวัย หรือว่าสมวัยนะคะ หรือเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้นะ คนคนนี้ราชาเหรียญนะคะ ก็อย่างที่บอกถ้าเขาเป็น คนที่อายุมากกว่าคุณแสดงว่าเขาก็แบบประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว ถ้าอายุไล่เลี่ยกันคือเขาก็มีความอุดมสมบูรณ์กับตัวตนของตัวเอง The Wheel of Fortune นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่แบบชอบศิลปะชอบอะไรที่แบบฟังเพลง friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนคิดบวก เป็นคนที่แบบว่าขี้เล่นน่ารักนะคะ ดูยังคงเป็นเด็กอยู่นั่นเองนะคะ เหมือนกับว่าเขามี มีความคิดที่แบบ positive และขี้เล่น ทำให้ดูเป็น เป็นเด็กน่ารักอยู่นะคะ ถึงแม้จะอายุมากก็ตามอะไรประมาณนี้เนาะ The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา นำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน ไม่ว่าคุณกับเขาจะมีความต่างกันเรื่องอะไรก็ตาม ทางไกลต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือว่าคุยกันออนไลน์แล้วได้มาพบเจอกันก็ตาม มันเป็นเหมือนพรหมลิขิตนะคะ เป็นโชคชะตาที่ดึงดูดให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน เขาหรือคุณอาจจะตกหลุมรักกันตั้งแต่วันแรกที่พบเจอก็ได้ รู้สึกมีแรงดึงดูด รู้สึกว่าถูกชะตาต้องตาต้องใจมากๆเลยนะคะ ระหว่างคุณกับเขา เพราะฉะนั้นเขาคิดถึงคุณก็ชอบคุณมากๆ คนคนนี้นะคะ ที่ด้วยความที่ว่าเขาเป็นราชาเหรียญ เป็นคนที่มีความ มีความนิ่ง และมีความ เอ่อ ดื้อเงียบของเขา มีเหตุผลของเขา มีความชัดเจนของเขา นะคะ บางครั้งก็จะดูไม่ค่อยแสดงออกหรือว่าคำพูด เท่าไหร่ ทำให้รู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะคิดมากคิดเยอะ แต่ว่าด้วยไลฟ์สไตล์ของเขาเป็นคนที่แบบชัดเจนในตัวตนของตัวเองนะคะต้องดูที่การกระทำเขานะคะ การกระทำสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายหรือเปล่านั่นเองนะคะ นี่คือ ใครกำลังคิดเกี่ยวกับคุณเรื่องอนาคตการแต่งงานนะคะ คนกองที่สามนะ ยังไงก็ฟังไว้เป็นอะไรดีๆนะคะ ในวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ